วันที่ 10 ตุลาคม 2567 นะครับ ผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับโรมพระเครื่องนะครับก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลก็หาพระดีๆมาแบ่งปันกันอีกแล้ว ครับเดี๋ยววันนี้เอานางพญานะครับ สมเด็จนางพญานะครับ เก่านะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ มานำเสนอ แต่องค์นี้ผมไม่รู้ที่มานะครับ แต่ก็วัดใจกันนะครับ ชอบก็ทักทายมาเช่ากัน มาดูกันครับ สมเด็จนางพญานะครับ แท้แน่นอนครับ สวยกริบเลยนะครับ พระเก่านะครับ เปิดราคาสวยๆนะครับ สนใจทักมาเปิดที่ 1,500 บาทครับ สมเด็จนางพญานะครับ ถ้าโชคดีลึกกว่านี้ก็หลายตังค์อยู่นะครับ แต่ว่า นี่เปิดให้แบ่งปันกันครับแค่ 1,500 บาทนะครับ สมเด็จนางพญานะครับ ผมไม่ทราบที่มานะครับ แต่สวยกริบครับ นะครับเปิดที่ 1,500 บาทนะครับ พระแท้แน่นอนพระเก่านะครับ สนใจทักมานะครับ 0950522679 นะครับ 0950522679 ครับ ผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลนะครับ รับรองนะครับพระแท้นะครับ แต่ไม่ทราบที่มานะครับ สมเด็จนางพญานะครับ เปิดที่ 1,500 บาท นะครับ สนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ